โอ้ ลมอะ เดี๋ยวย้ายหมายดีกว่าครับ ชะโดมันจิบอยู่รอบนอกครับมันไม่เข้าครับ ชะโดครับ โอ้ยไม่โดน โอ้อะไรวะ คิดเล็งหัวเลยนะ เอาโดน นึกว่าไม่โดน โดนครับโดน นึกว่าไม่โดนครับ ไม่ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป โอ้ยไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป โอ้ย เข้าป่าจนได้ เข้าป่าแล้ว นึกว่าไม่โดนละ ออกมาลูก ออกมา ออกมาลูก ออกมาลูกออกมา ออกมา โดนเต็มไหม เกาะไม้นี้มีโอกาส มีโอกาสขาดนะฮะ เกาะไม้เนี้ย นึกว่าไม่โดนครับยิงแล้วนิ่งเลยฮะ หันมากำลังลงพอดีแล้ว โดนช่วงตัวครับ เกาะแล้วฮะ ซ้ำดีกว่ามั้ง หุบอากาศอย่างนี้ด้วย ไม่น่าตายครับ เดี๋ยวซ้ำนะ ปลาอยู่ลึกนะฮะ โดนไหม โดนป่ะไม่รู้ นู่นจิบไปนู่นตัวนึงฮะ ว้าไม่โดนครับ เอาโดนเนี่ย โดนปะ เอาโดน โดนอยู่ครับ เอ้าโดนก็ออกมาไม่ได้หรอวะ อืมมันเขี้ยวอ่ะก็สวยหมดแล้วด้วย เดินตามไม้ไปนี่ไม้จะจมไหมฮะ ไม่โดนนะแล้วโดนเนี่ย โดน ไม่โดนก็เวอร์ไปแล้ว ขาดก็ขาดมา มา ชิบหาย แปลเรือเขาแล้วไม่น่าซ้ำเลย เดี๋ยวแปลเรือเขามาเอาปลาก่อนขึ้นกันนะ ไปครับเดี๋ยวไปเอาเรือครับ ถ้ามีกระสวยอีกผมว่ายังจะว่าจะยังไม่ลงนะฮะ เรือไม่อยู่ครับ ไปดูเรืออีกลำลำนี้ลำนี้ก็ไม่อยู่ ลำสีดำก็ไม่อยู่ ก็ได้ ลำนี้มา <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปลงไปเอาปลาครับ <laughs> เป็นชะโดตัวแรกนะครับที่ทำให้ผมไข่เปียกครับของปีนี้นะ ปีนี้ไข่เปียกชะโดไซส์นี้เฉย ไปครับเดี๋ยวลงไปดู เดี๋ยวไปเอาปลาขึ้นก่อน ครับก็เอาปลาขึ้นมาไปที่เรียบร้อยนะ ครับตัวปลา เดี๋ยวผมให้ดูตรงคานที่ผมยิงเข้าโอ้เจ็บมือ เหงือกครับมันเหงือกคมนะครับ เจ็บมือฮะ ครับ ยิงถากนิดเดียวนะครับ ปลาอยู่สภาพอย่างนี้นะผมอยู่ข้างบนใช่ไหม ยิงเข้าเนี่ย ศูนย์ยังไม่ได้ตั้งนะครับศูนย์ผมยังไม่ตั้งก็คือได้มาผมก็จับตอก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 ใส่เลยฮะ ยังไม่ได้ตั้งฮะ ถ้า ช่างเขาตั้งให้เราต้องยิงหาศูนย์เองใช่ไหมครับเราต้องมาจับจุด จับว่า ช่างเขาตั้งไว้ระดับไหนแต่เราถ้าเราตั้งเองเนี้ยเราเป็นคนตั้งเองเรารู้ไงฮะ ว่าเราตั้งไว้ตรงไหน ระดับระดับไหน มันผมว่าสายตาคนเราไม่เหมือนกันไง ก็คือว่าสายตาใครสายตามันครับแต่ช่าง ถ้าเขาตั้งมาให้เราเขามือเขามือขวาไงเรามือซ้ายอย่างเงี้ยฮะ ตั้งเองจะดีกว่าผมว่า เดี๋ยวมาชั่งหนุ่มชั่งให้ดูครับ แต่ช่างไม่รู้ว่าเพี้ยนมั้งฮะ สามจุดสามสามครับ นะครับ เห็นไหมฮะ สามจุดสาม สามจุดสามแปด ครับ ไปสามครับ มาครับแต้มแรกหมันๆครับ ลูกก็ สี่จุดสองครับผมเจเอง ทำผลงานแล้วครับคือถ้าผมยิงพวก ปลาสวายปลากงปลากายเงี้ยผมจะยิงเงี้ยงใหญ่ผมจะใช้เงี้ยงบนที่ใหญ่หน่อย ก็ บางทีมันยิงไม่ทะลุอะไรเงี้ยหรือว่าลูกมันถอนออก ถอนจากตรงนี้หลุดเป็นนี้มันก็ยังเหลือเงี้ยงนี่ฮะ เจเองนะครับ สี่จุดสอง ครับตัวนี้ บากหน้าไกลนะฮะ ลมแรงครับลมแรงมากเลย ก็คือได้ ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ เดียวครับดูลมอะลมลมแรงมากครับ ดูนะครับ ไม่ไหวแล้วฮะ ลมแรงครับตาลายครับ ไปครับไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับนะนะ เดี๋ยวกลับไปทำปลาแล้วครับ น่าจะทำไม่ลวกจิ้มกับปลาส้มนะครับวันนี้ เมนู กลับก่อนครับ